กับสวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุมสุขคนนะจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ฮักแพงบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้กับพ่อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า แม่ต้ากำลังสิขึ้นเฮือน ยายด่อนกับน้องมิตรพี่น้อง สิเอาอันยาไปฝากยายด่อน ลาเจ็บอันดีเจ็บหัวเข่าแล้วล่ะ แล้วก็สิไปรีวิวสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนเราต่ออีกมื้อนี้เนาะว่า สร้างเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดแล้ว
โอ้ยหน่อยที่
พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็กำลังใส่เส้นไปแล้ว
เอาไปยับนี่โตบนโตไปแล้ว พูดสามเครื่องโลก
ตะปูสามบ่ อ่า
ข้าวฟ้าใส่แล้วแต่พูดสาม
เออเออเดี๋ยวมาหักไปเอา พี่น้องเอ้ย อันสร้างเขาก็กำลังเล็กมืออยากให้มันแล้วมื้อนี้อะพี่น้อง โอ้แม่ตาก็ลืมลืมอย่างหนึ่ง อ่าลืมอ่าสังกะสีใส่ประตูเนาะ สิเป็นสังกะสีสีนะพี่น้อง สังกะสีสีใส่ประตูแล้วก็มี อุปกรณ์ที่ใส่ประตูนะพี่น้องก็มีบานพับมี กลอนล็อกนั่นแหละ แล้วก็ แม่ตาก็สิเอายาไปให้สาวดอนก่อน แล้วก็สิไปซื้อเลยพี่น้องส่วนน้องมิตรแล้วไปซื้อ เพราะว่า แม่ตาก็คิดลืมนะ เว่าอยู่ว่าแอมแอมแอมแต่ว่าลืมพี่น้อง เพราะว่าแม่ตาก็บ่เคย บ่เคยจะเถื่อเนาะฮะก็สิมีประสบการณ์ครั้งแรกเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญ ให้ ครอบครัวยายด่อนนะนะ ก็ลืมถามสั่งเพิ่น เดี๋ยวพี่น้องไปนำกันพี่น้อง สิได้แหลดไปซื้อเลยอ้าย สังกะสีนะ แบกเอา ไปเนาะสิไปนำเนาะ ลืมพี่น้องเอ้ย สิได้แล่นไปซื้อเองเลยพี่น้อง แม่ตาก็จักสิเฮ็ดแนวใด โง่หน้าโง่หลังลืมเฮาก็ลืม เฮาก็เว้าอยู่ว่าประตูประตูแต่ว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ เออเฮาก็บ่ฮู้เลย
สบายดีพ่อใหญ่
อือยาพี่น้อง ยาดีเจ็บหัวเข่าพุ่นน่ะ
ได้ยามาให้กินแล้วนี่เจ็บหัวเข่าสบายดี
เป็นอะไรไข้แน่บ่
ไข้ ไข้ยาน่ะ
เออ
มันคู่ได้
เออ
โอ้เบาสมควรอันนี้ได้ยา
เออขวดละสามสิบพันพี่น้อง
อืม อืม
แม่น ฮะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
กินแล้ว กินแล้วคู่ได้ ยาน่ะ
อืม
ย่านแล้วหัวเข่า
โอ้พี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็สิได้กลับไปซื้ออัน
อืมกวดกวดที่สองก็ไปแห้งก็สิไม่แห้งบาดนี่
อันสังกะสีมาให้
อืมนี่
ยายด่อน
มันคู่ได้เลยมั้ง
ตอกเห็ดประตูอีกพี่น้องเอ้ย ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยให้น้องเม็ดกับบาทาไปซื้อแม่ต้าบ่ได้ไปเพราะว่าทางมันยากเกินเนาะมันก็ สิได้แบกนะ ตาก็ขอรีวิวอ่า สั่งเพิ่นกำลังใส่เส้นรีวิวเพื่อน ยายด่อนต่อไปพี่น้อง เพราะว่าคำสั่งตามหัวหน้าเด้อพี่น้องเด้อหัวหน้าให้มาก่อน บ่ได้อันอ่าบ่ได้ขามกายเนาะเพิ่นให้มาก่อนแม่ตาก็เลยมา ตามหน้าที่หั่นแหละเพิ่นสิมานำหลังว่าซั่นเพิ่นแต่เพิ่นก็สิมาอยู่หัวหน้าเพิ่นก็ อันหัวหน้าจ้าอันอ่า คนงานเฮาขออัน คนงานเฮาขอกินเอ็มร้อยคนละขวดเด้อหัวหน้าเด้อ
บอกให้ได
พี่น้องเอ้ย
เฮาะ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ข่อยนี่นั่นไม่เมื่อวานนี่ อืม ลุงเราอ่ะเอาถึงห้า
คาดคะเนว่าสร้างเพิ่นว่ามื้อนี้ว่าซั่นสร้างเพิ่นว่า มาสร้างมื้อนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะเรียบร้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยสร้างว่า สร้างรับประกันว่าเรียบร้อยมื้อนี้แล้วว่าซั่น หารุ่นถาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ต้าก็ยังสิมารีวิวให้ อันพี่น้องดูพี่น้องส้มต่อไปจนกว่าสิแล้วพี่น้องจนกว่าสิได้ขึ้น พี่น้องเอ้ยเร่งเลยพี่น้องสั่งเฮาก็เร่งเป็นเร่ง
เจ้าก็จังหน่อยจะไปไปมันจะไปเกี่ยวเขาเด้
แม่น
อืม
สั่งเพิ่นขอกินเอ็มร้อยผู้ละกูอัดว่าซั่น ถามหัวหน้าเพิ่นว่าจัดไป ถ้ารุ่นถ้าส้มนำกันพี่น้องรีวิวต่อไป
กินแล้วว่าอืมไปเบิ่งห้องน้ำบ่น่ะ
แม่น พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นกำลังเร่งเลยพี่น้องเอ้ย ยายด่อนเพิ่นก็มายืนเบิ่งอยู่นะ
ยืนคอยเบิ่งเนี่ย สร้างเพิ่นนี่แหละ
สร้างเพิ่นได้แล้วว่าซั่นเพิ่นก็
มาจับมาหยังใหม่นี่แล้ว
เออเป็นอะไรยายได้เห็นสำนี้นะ
โอ้ย ก็เป็นอะไรก็พื้นโลดแหละ
พื้นว่าซั่น
อืมมีแห้ง
มีแฮง
สิได้หมองอยู่
สิไม่มองอยู่แล้วว่าซั่นพี่น้อง
อืม แล้วแล้วก็ขึ้นโลดแหละนี่
แล้วเราก็ขึ้นเพิ่นว่า ขึ้นก็ขึ้นเที่ยงหน้าดอกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเถียงนา
แม่น
และอันนี้ก็ขึ้นแล้ว
แม่น
คืนแล้วเห็นน่ะมีแห้งแล้ว
ไม่แห้งแม่ต้าก็สิขันห้องให้เพิ่นห้องหนึ่ง
อืม มีแห้งมีผู้มาซอยมาอันนี้แล้ว
ถ้าเสียงปุ๊บปุ๊บปังขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ได้ตอกเส้นพี่น้องเอ้ยใส่ยายเส้นแล้ว ฮะ ว่า ว่าไม่ตั้งเงิดแท้
มามามา แล้วแล้วตัดไป เอาสิเอาสายไฟไปนี่นะ สายไฟตัวอื่นด้วยสะ อ้าวมันบอกไปตา ผมไปต้ากับตัวท่านยิ้ม
เอา <laughs> พี่น้องสร้าง สร้างสร้างกับลูกน้องเถียงกันเลย
เชิงเงินไปเงินมันเถอะวะ
พี่น้องเอ้ย ใครในแต่หลายคนพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือเฮ็ดคนละอย่าง
เออเพิ่นก็สิไวไวแล้วเพิ่นสิเร่งอยู่นี่
แม่น
เร่งมือ
เร่งอย่าให้มันแล้วมานี่
เพิ่นอยากให้มันแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เหี้ยยัง
พูดแล้วแล้วยังแต่แอมพี่น้องแอมแล้วแล้วก็ใส่ประตูแล้วก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง แล้ว
สายดำๆตัวนั้นใหม่ทีมแล้วเซเวียนด่าสนั่น เจียไปเจียมากับควันอย่างงี้อยู่นะสายไฟมันยั้งว่าสัตว์จ้าเปื่อยแหลบไปเบิด สองร้อยอะไรเนี่ย สี่หก เจะยังบ่สอดตัวตาย
สองร้อยสี่หกป่ะ
ไม่ยอ
ถ้ารุ่นถ้าส้มถ้าดูนำกันนะพี่น้องเด้อ
มันจะบ่ได้ป่าเด้ไหนนะเพิ่นว่าไม่ยอเลย
ใส่คนละข้างเลยพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ยากปานใดพี่น้องเพราะว่า
อันนี้ได้ไม่เชื่อ
ตอกใส่แล้วแล้วก็มีแต่ตีขาใส่
ตายเลยนะ
นได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่มา อ่าสร้างเนาะสิมาสร้างให้สิมาเป็นสะพานบุญเฮ็ดให้ยายดอนเพิ่นพอได้มีหม่องอยู่หม่องเซา
พอได้หม่อง
แม่น
ลายใส่ก็แม่นแล้ว
แม่นขอบุญขอบคุณหลายๆ
บาด มื่นหูมื่นตาขึ้นได้ได้ พื้นแล้วบาดนี้ผู้ใหญ่ใจบุญช่อย
แม่น แม่น
สาธุเด้อให้ถูกหวยอิตาลีเยอะๆเด้อ ให้ได้หลายๆ
สาธุ ขอให้บุญค้ำนำสู่
พอได้มาช่วย
แม่น
มาเบิ่งมาแยง
ขอขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาก
อืม
ๆที่เพิ่นมาช่วยมาเบิ่งมาแยง
บ่แม่นว่าสิเอา
แม่น
เอาไม่ยางเด้อ
แม่แม่ตาก็เห็นเพิ่นได้สำนี้ก็ดีใจหลายพี่น้อง
วิทย์ถูกวิทย์ยาก ดีใจเพิ่นเจ้าของก็เพิ่นจะได้ขึ้นแล้ว
ที่ได้เห็นสำนี้ แม่น
ได้ขึ้นอยู่แล้ว
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้แต่เฮือนพี่น้องปัวทั้งคน
ป่วยทั้งคนคนก็ป่วย
แม่น คนกับป่วยพี่น้อง
ป่วยเจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่า ไปไปยากมายากอะไรพี่น้อง
ไปยะ
นั่ง
อืม
แม่ตาก็ได้ซื้อยามาให้เพิ่นกิน
เอายามา ใส่ก็มีแห้งแล้วยาสาธุเด้อ ให้ได้เบิ่งได้แยงอีกต่อไป
แม่ แม่น ก็กินยาไปก็ไข้แน่เพิ่นว่า
กินยาละ เพิ่นเอายามาหาสอกยามากิน
พอเหล
มาอันนั้นหลายเพิ่นมาอีก
ว
พี่น้องเอ้ยสั่งพอกับโอ้ย เร่งเป็นเร่งเลยพี่น้อง
โอ้ยว่าแต่บอก
แม่น
ว่าแต่ไม่พอ
แม่นข้าสั้นน่ะแล้วแต่ว่านก็แม่นมีไม้แต่ว่ารอถ่า
อืม
ไม้เส้นยังบ่แล้วก็เลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดว่าน
อืม รอ
แม่น
สามีกวิทย์แล้ว แล้ว จะมาใจใส่แต่ใส่ยังไง
แม่น
แต่ปึงปังมากปึงปังอันนั้นโลด
แม่น
มีเวียงยังผลกระปะ ผ่ามาเห็ดมันแล้ว
แม่น ถ้าลุ้นนำกันถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้ใดที่เป็นสะพานบุญให้สาวดอนเนาะก็ถ้าลุ้นถ้าดูถ้าชมนำกัน
ได้เป็นทางบุญ
ต่อไป แม่น ยาได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆนั่นแหละที่เป็นสะพานบุญให้เรา เราก็ดี
เพิ่นแย่ง
แม่นเราก็บ่มีหยังสิเว้าเนาะเราก็ปลื้มใจหลายพี่น้องดีใจที่เคยได้
มีหยัง
ที่ที่ได้แบบนี้หั้นนะแต่ว่าเราบ่เคยได้เด้
เราบ่เคยบ่เคยได้แล้ว
แน่นแต่แต่ที่ผ่านมาเราก็บ่เคยได้แบบนี้หาก็สิได้พี่น้อง
พื้น อืมเกิดเป็นตัวคนมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรก แม่นตั้งแต่เกิดเป็นตัวคนมา อืม พี่น้องไอ้รอถาน้องมิด สั่งก็ใส่เหล็กตัดมือถูเลย เป็นมีไฟก็จะเอาตะเกียงแล้ว
ซื้อน้ำมันใส่ขึ้น
แม่น
นอนอยู่
แม่น บ่
ตัวนั้นแหละ
บ่มีไฟก็สิได้ตะเกียงแล้วอะพี่น้องเอ้ย เราก็
คืน
ก็แน่มีหมองอยู่หมองเศร้าสำนี้เนาะยาย
ว่าย
กินข้าวก็กินแต่เว้นเอา
หามันบ่มีเด้หาสำนี่บ่
แม่น
ไปหาหลอดหลอดหลอดแล้วจนโชจนป่วย ไปก็เมื่อยไป
ก็ก็ยังบ่ได้
ยังบ่มีสำนี่ เพิ่นมาสุดมาสวยสำนี่โอ้ยดีใจหลาย
แม่น
แข้งขาก็เศร้าไข้แน่ได้กินยานี่แหละเพิ่นป้านี่แหละไปหามาให้กิน
แม่น
เพิ่นเพิ่นอยู่ได้ยินเขาเจ้าว่าเขาจะเพิ่นก็ไปหามาให้กินยา
แม่น ได้ปัวทั้งคนได้เฮ็ดทั้งเฮือนพี่น้องเอ้ย
เศร้าเลย ไข้
สร้างบุญไปนำกันเป็นสะพานบุญพี่น้องไปนำกัน
ขวดที่สองแล้วยาก็ได้ คุณนำ
แม่นเบิ่งทั้งคน
มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติให้
เฮ็ดทั้งเฮือนพี่น้องเอ
ขอบคุณมากมาก้
ย
คุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆแล้วเพิ่นมาสุดมาช่วย ได้เงินได้คำเพิ่น
แม่น
มาเบิ่งมาแยง
แม่น แล้วได้ก็ ดีมกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ดีใจ
แม่นที่เห็นมาสำนี้
สำนี้จ้ะ
แม่น
ได้หมองอยู่หมองเศร้า
อืม
อีกหน่อยนอนก็บ่หลับเลยคิดความคิดง่ายแล้วหาหมองสิอยู่
อืม
เนี่ยนี่ว่า
นอนบ่หลับเลย
มีแห้งแล้ว
มีแฮง
เห็น ชิดหนึ่งมากก็สิได้ขึ้นแล้วบาดนี้
แม่น จะขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
สิขึ้นอยู่แล้วบาดนี้
ก็แต่มันแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาก็เป็นมันแล้วก็ขึ้นอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ย น้องเม็ดก็มาแล้วพอ มาแต่ซื้อ สังกะสีกระบะสิทา อืม น้องเม็ดเป็นคนไปซื้อกระบอกสิทา อืม <laughs> หาตั้งไว้แล้วพี่น้อง <laughs> สั่งอัน บ่าวสิทาเพิ่นกำลังมาซื้อกับน้องเม็ด
ล่างโลดนะนะให้นั่นน่ะ
นี่ก็สังกะสีสิมาเฮ็ดอันอันตู้พี่น้องเอ้ย แม่ตาคือลืม ก็ได้มาหอดไปเทียมหอยแล้วพี่น้องลาแล้วจ้าคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้า เด้อพี่น้องมาเนี่ยก็สมาพาควรพี่น้องจ้า ถ้ารอดูอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องตอนสร้างเพิ่นใส่บานประตอกประตูตอนตอนแล้วว่าซั่นซะ ถ้ารอดูคลิปหน้าพี่น้องจ้าแม่ตาก็ขอลาแล้วคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่
ยังมอบบ่ ผ้าน่ะใส่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ช่องน้องเม็ดนำ
<coughs> ถ้าสิเล็กใส่บ่
ช่องบ่าวตานำขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมสบายดี
มันจังมันไหว้ไหว้กินบ่